ໂອ້โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุมบ่แม่นหลุม เนิน
ສະບາຍດີ ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະພາໄປຂີ່ລົດຊົມທິວທັດທຳມະຊາດ ຢູ່ລະຫວ່າງເສັ້ນທາງເມືອງສັງທອງເນາະ ທຳອິດວ່າຈະໄປອັນປາກລາຍ ແຕ່ສະພາບຫົນທາງບໍ່ດີເນາະ ຫຼັງຈາກຝົນຕົກມາມື້ສອງມື້ຫຼັງຊ່ວງອອກພັນສານີ້ເນາະ ກໍເລີຍຄິດວ່າຈະໄປຮອດແຕ່ອັນເຂດຊະນະຄາມ ມໍຈະເຂົ້າຕົວເມືອງຊະນະຄາມເນາະ ເປັນຄາເຟຄາເຟໜຶ່ງຊື່ວ່າ American All Star Resort ເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ດຽວໄປຕິດຕາມເບິ່ງນำກັນວ່າມັນຈະເປັນແບບໃດ. ກ່ອນຈະອອກເດີນທາງກໍເຈີບັນຫາເນາະ ເປີດສະວິດຂຶ້ນມາ ໜ້າຈໍໂຊບໍ່ຂຶ້ນແສງໄຟເນາະ ບໍ່ຂຶ້ນຕົວເລກ ບໍ່ຂຶ້ນເຂັມນ້ຳມັນເລີຍ ແຕ່ເวลาเราไต่ไฟສຸກເສີນມັນຈະໂຊເນາະ ບັນຫາ ດຽວเราให้เบิ่งບັນຫາ ບັນຫາມາຈາກໄອ້ໂຕນີ້ເລີຍ ນີ້ເລີຍ ຟິວຕົວນີ້ຂາດເນາະ ສັງເກດດີໆຈະເຫັນອັນນ່າເສັ້ນລວດຂາດທາງໃນເລີຍ ຟິວເບີຫ້າ ຢູ່ດ້ານໃນເນາະ ຖອດອອກແລ້ວ ດຽວเราເອົາຕົວໃໝ່ປ່ຽນໃສ່ເນາະ.
ດຽວເອົາບັກແດງມาต่อเทคนิคก่อน เทคนิครถเปิด แล้วแล้วเรียบร้อยกวดกาเทคนิคเฮาวันที่สองเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบสามหาวันที่สองเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบสี่สบายใจแล้วปะนี้ไปใช้ก็หายห่วง เอกสารครบถูกต้องตามระเบียบ ไปนะเส้นทางที่เราจะไป จากจุดที่เราอยู่เวียงจันทน์ผ่านปากตอนไป ในระยะทางเอ่อเก้าสิบกิโล ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงสำหรับรถจักร ไปไปแล้วเจอกันนะออกรถสิบโมงสาวกว่านาที เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนน้ำมันกระพริบกระพริบแล้วขีดเดียวนะว้ายเป็นจั่งใดแสนหนึ่งแสนหนึ่งสาวสามหนึ่งเก้าแสนหนึ่งอยู่สี่ลิตรสามไปออกรถมาซ่าเนาะว่าอยากไปซอกซื้อกันนั่นนั่นจับแฮนด์ใส่โทรศัพท์ ยังบ่ฮอดไสปานนี้หาก็ฮอดสนามทางเข้าสนามบินไปหาก็ฮอดอ่าอิหยังเขตหนองอ้อหนองอ้อเก้าเลี้ยว เดี๋ยวต้องไปแวะพักซื้อเสบียงซื้อน้ำไว้เนาะอยู่ปตทหนองดา เดี๋ยวเราต้องได้แวะเติมพลังงานก่อนออกเดินทาง พอดีช่วงนี้ก็ใกล้จะพักเที่ยงพักสวยมอสิฮอดโมงเลิกเวียกเลิกงาน เดี๋ยวเราต้องทำเวลาให้ ขอให้ฮอดพุ่นประมาณเอ่อบ่เกินหนึ่งโมงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเอ่อนั่นสิบเอ็ดโมงยัง
เจอกันอีกบัดหนึ่งอยู่ปอตอทอเด้อ
ตอนนี้ก็อยู่ปอตอทอแล้วเนาะ ได้เสบียงกับขนมปังก้อนหนึ่ง น้ำดื่มแล้วก็ กระทิงแดง พักผ่อนสักหน่อยก่อน มีหมู่ร่วมทาง เดินทางไปนำเนาะพอดีเจอหมู่ร่วมทาง เรากำลังสิกลับอั่น เมือบ้านเมือไชยะ เอ้ หมู่ร่วมทางไปขี่ อาร์ สิบห้า ถ้าออกรถพร้อมกันอยู่
ไปเฮา มีหมู่ร่วมทางละ แชท ยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ขี่ขับรถมือหนึ่งมือหนึ่งจับ โทรศัพท์ถ่าย ถ้าเป็น GoPro นี่สบายอยู่ติดใส่หมวกแล้วก็ขี่รถ โอ้ โอ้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 หลุม บ่แม่นหลุมเนิน ของเราผู้นั้นเราเมือ ไชยะ สองร้อยกว่าโลถามเลาว่าเอ่อน้ำมันถังเดียวกุ้มบ่ เลาว่า ถังเดียวขี่เหลือๆเหรอ ถังสิบเอ็ดลิตรเนาะ ห้าหนึ่งห้า แล้วว่าตอนมาหั่นเราก็ ใส่เต็มถังเต็มถังมีหกขีดของเรา เราว่ามาแต่ไชยะมาฮอดเวียงเบิดแต่สองขีด ก็ถือว่ากุ้มอยู่ คฤหาสน์ มาฮอดเขตเมืองสังทองแล้ว ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทย เข้าเขตเมืองสังทองแล้ว หนทางอีกยาวไกลยังบ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวขี่เบาๆชมวิวเมืองสังทองก่อน รถบรรทุกรถขนหนักหลายขนาด หมู่ใหม่ผู้ร่วมเดินทางอยู่ข้างหลัง ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ทางใหม่ทางใหม่ ทางยังงามเลย แต่ก่อนตอนนั้นเอ่อบางนึงนี่กายด่านตำรวจมา แต่ก่อนมาฮอดแถวนั้นมันแถวทางนี้แต่ก่อนมันยังเป็นทางกับเจ้าพูด เป็นทางก้อนหินดินแดงอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปต่อ ตอนนี้ครั้งทำอิฐมาทางนี้อ๋อทางยังงามเลย แล้วก็วิวข้างหน้าสุดยอด คักคักคักหนทางก็งามขี่สะดวกสบาย อ๋อวิวข้างหน้าอลังการเลยอ๋อสุดยอดตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงละเราบ่ฮู้ว่าเราฮอดครึ่งทางหรือยังโอ้เนาะทางไปทางไปไสยะ ทางงาม รถก็น้อย รถบ่หลาย ส่วนหลายรถจะไปหลายแถวเขตเอ่อเมืองสังทองฮะ รถพ่วง รถสิบล้อ รถบรรทุกหนัก เรียนซ้อนกันสองสามคัน บางเทื่อก็สี่คันก็มี เบิ่งวิวเบิ่งวิว ไป ขี่รถต่อ ทางยังอีกยาวไกล โอ้โคตรแจ่มวิวโคตรแจ่มเปิดประสบการณ์การสัมผัสแบบอ่าขี่รถขี่รถจักร เจอวิวงามๆอีกแล้ว นี่ก็เป็นน้ำของ ฝั่งนั้นก็เป็นประเทศไทยอ๋อหนทางขี่สบายเลย แต่ก็มีช่วงทางเพอยู่ หาก็ย่องว่าทางดีทางขี่สบาย บางบ่อนก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ก็ส่วนน้อยเนาะ เดี๋ยวจะเจอ ไปไปไปเฮายังบ่ฮู้ว่าพอสิฮอดจุดหมายปลายทางเราหรือยัง เพราะว่ามันก็เป็นการมาครั้งทำอิฐของเรามาในเส้นทางนี้ เปิดประสบการณ์ในการเดินทาง จุดหมายของเราก็คือเอ่อ อเมริกันคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทมาฮอดแล้วเนาะ อเมริกันออสตาเป็นคาเฟ่และรีสอร์ทวิวน้ำของ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทย มาฮอดนี่ก็ เรามาฮอด เอ่อ ประมาณ สิบสองโมง สิบห้าหรือ สิบสองโมงซาวเนาะ ออกจากบ้าน สิบ โมง ซาวปลายนาที ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ก็มาฮอด ระยะทางก็เก้าสิบโลเนาะ หนทางก็สะดวกสบาย หลังจากผ่านสังทองมาก็ ถือว่าทางดี แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เป็นหลุมเป็นบ่อก็มีส่วนน้อย ของที่เราสั่งไปก็ น้ำบักนาวเนาะ เสียดาย มันบ่มี เอ่อ ประเภท กาแฟหรืออาหารประเภทอื่นเนาะ นอกจากแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์นี่ก็ราคาค่อนข้างสูงเลย เริ่มต้นนี่ก็ สองแสนห้าเนาะ เราก็เลยสั่งแต่น้ำบักนาว เขาจะกินแฮมเบอร์เกอร์คือสิบ่ไหว เดี๋ยวขากลับต้องซอกหาแวะกิน ข้าวเปียกตามทางละ บรรยากาศก็คร่าวๆเนาะ มันก็มีรีสอร์ท มีบ่อน สระลอยน้ำให้เล่น แต่เรามาเราบ่เห็นสระลอยน้ำ บ่รู้ว่าสระลอยน้ำอยู่จุดใด เดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆก่อน
เดี๋ยวเรา พักรถพักคนก่อนเนาะ เพราะว่ารถเรามันเป็นรถ ออโต้ เวลาเราขี่ ความไวสูงคงที่ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง มันจะเฮ็ดให้ชุดสามมัน สั่นเนาะ ชุดสามมันสั่นแล้วมันไปสั่นถึงสายพาน ตัวสาม รู้สึกว่าแข้ง ออโต้มันจะอัน เวลาเราขี่ความไวสูงๆแล้วมัน รู้สึกว่าเราฝืนรถมันเกินไป มันบ่คือพวกอันนั้น รถ โซ่รถสเตอร์ เพราะนั้นมันจะอันขี่ความไวสูงไปได้มันก็ยังอัน ฮอบมันจะ หมุนแบบว่า คงที่ แต่รถเราเป็นรถออโต้นี่เขาใช้ความไวสูงๆจึ้งโดนๆนี่ รู้สึกว่ามัน ทรมานกับรถเกินไป ก็เลยว่า นั่งพักผ่อนกินน้ำกินหยังจักหน่อย แล้วก็สิลองขี่ขึ้นไปเทิงๆอีกจัก หน่อยหนึ่งเบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สภาพหนทางแหละ มื้อนี้คือสิอั่น ทำอิฐตั้งใจว่าจะไปให้ฮอดชนะคาม แต่ระยะทางมันก็ยังอีกประมาณหกสิบหาเจ็ดสิบโลก็ ไกลเติบ
ก็สิไปให้อัน ลองขี่ไปเบิ่งไปได้ส่ำใดก็ไป หลังจากที่เราขี่ขึ้นไปเราก็สิได้ค่อยๆขี่กลับ ถ่ายวิวธรรมชาติถ่ายหนทาง เพราะว่าตอนเรามานี่มีเพื่อนร่วมทางกลับไปนำเนาะ เรากลับไปแล้วกลับไชยะ ตอนมานี่พากันซัดลูกเดียว เลยอั่นบ่ได้สู้เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง เดี๋ยวขากลับเราจะเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง